สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ อี พี ที่ ยี่สิบแปด นะคะ วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ครู Kanyapat Naphattalung ชั้นประถมศึกษาปีที่สามนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทบทวนพระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนานะคะ เรื่องมงคล สามสิบแปด นะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ หนึ่ง นักเรียนสามารถอธิบายความหมายและความสำคัญของมงคล สามสิบแปด ได้ สอง นักเรียนสามารถวิเคราะห์หลักธรรมที่เกี่ยวกับมงคล สามสิบแปด ได้ สาม นักเรียนเห็นความสำคัญของการนำหลักธรรมมงคล สามสิบแปด และสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เรามาดูเนื้อหากันนะคะ มงคล สามสิบแปด มงคลคือหลักธรรมที่สร้างความงอกงามแก่ผู้ปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ สามสิบแปด ประการ แต่ในชั้นเรียนนี้นักเรียนจะได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติ สาม ประการนะคะ ประการที่หนึ่งนะคะ รู้จักให้ คือการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละ แบ่งปันสิ่งของ ตลอดถึงการให้ความรู้และการแนะนำสั่งสอน เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นด้วยความเต็มใจ เช่น พ่อแม่ให้การอบรมเลี้ยงดูบุตร ครูให้การศึกษาแก่ศิษย์ การเป็นผู้ให้ทำให้เกิดความสงบสุขทั้งผู้รับและผู้ให้นะคะ ประการที่สองนะคะ พูดจาไพเราะ คือการพูดจาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะอ่อนหวาน และพูดแต่ความจริง ไม่พูดหยาบคายก้าวร้าว พูดในสิ่งที่เป็นประโยชน์ เหมาะกับกาลเทศะ เพราะการพูดเป็นบันไดขั้นแรก ที่จะสร้างมนุษยสัมพันธ์อันดีให้เกิดขึ้นนะคะ ประการที่สามนะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี คืออยู่ในที่สะอาด เดินทางไปมาสะดวกอากาศดี เป็นแหล่งชุมชนที่มีคนดี มีจิตใจอบอ้อมอารี มีศีลธรรมอาศัยอยู่ไม่ใกล้แหล่งอบายมุข มีวัดที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนในชุมชน และให้การอบรมสั่งสอนศีลธรรมที่ดีงามนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนชมคลิปวิดีโอความรู้เกี่ยวกับเรื่องมงคลชีวิต สามสิบแปด นะคะ
นิทานมงคล สามสิบแปด ประการ มงคลที่ สิบห้า รู้จักให้ นิทานเรื่องกระต่ายบนดวงจันทร์ ณ ป่าใหญ่ใกล้กรุงพาราณสี มีพญากระต่าย นาค จิ้งจอก และวานรเป็นสหายกัน ทั้งสี่มักจะสนทนาธรรม และปฏิบัติสมาธิร่วมกันเสมอ วันหนึ่ง ก่อนวันอุโบสถ สัตว์ทั้งสี่ได้มาประชุมกัน พญากระต่ายจึงกล่าวขึ้นว่า พรุ่งนี้จะเป็นคืนวันเพ็ญ ขอพวกเราจงรักษาอุโบสถศีล และเตรียมของไว้ให้ทานผู้ยากไร้เถิด สัตว์ทั้งหลายก็รับคำ และพากันออกแสวงหาข้าวของสำหรับให้ทานคนยากไร้ ฝ่ายนาคเดินทางไปยังแม่น้ำคงคาและจับปลาตะเพียนได้เจ็ดตัว จิ้งจอกเข้าไปในหมู่บ้านได้เนื้อย่างมาชิ้นหนึ่ง ส่วนวานรได้ผลมะม่วงสุกที่หวานฉ่ำน่ากินมาหนึ่งผล แต่พญากระต่ายไม่สามารถหาสิ่งใดมาได้เลย จึงคิดว่า หากมีผู้ยากไร้มาขอทาน เราจะให้เนื้อของเราไปบริโภค เมื่อคิดได้ดังนั้นก็กลับไปยังที่อยู่อาศัยของตน ครั้นถึงวันอุโบสถ พระจันทร์เต็มดวง ก็มีพราหมณ์คนหนึ่งเข้ามาในป่า นาค จิ้งจอก และวานร ต่างก็มีของให้ทานแก่พราหมณ์ด้วยกันทั้งสิ้น ครั้นพราหมณ์มาถึงที่พักของพญากระต่าย พญากระต่ายจึงกล่าวว่า ท่านจงก่อกองไฟเถิด เราจะให้เนื้อของเราแก่ท่าน พราหมณ์ก็ก่อกองไฟขึ้น แล้วกล่าวว่า เจ้าจงสลัดขนเถิด อย่าให้สัตว์เล็กๆน้อยๆ ต้องตายด้วยเลย พญากระต่ายได้ฟังดังนั้น ก็ดีใจมาก รีบสลัดขน แล้วกระโดดเข้ากองไฟ ไฟก็ลุกท่วมตัว แต่กลับรู้สึกเย็นซ่านไปทั่วร่างกาย จึงร้องถามว่า ท่านพราหมณ์ เกิดอะไรขึ้น พราหมณ์ตอบว่า เราคือท้าวสักกะเทวราช พญากระต่ายจึงกล่าวว่า เราเสียใจยิ่งนัก เมื่อเราไม่ได้ให้ทาน ความดีของเราก็ไม่ปรากฏ ท้าวสักกะเทวราชจึงกล่าวว่า หากเจ้ามีความคิดเป็นกุศล ความดีของเจ้าก็ได้ปรากฏแล้ว จากนั้นจึงเนรมิตกายให้ใหญ่โต แล้วบีบภูเขาลูกหนึ่งจนแหลกเหลวเป็นน้ำหมึก เขียนรูปกระต่ายไว้บนดวงจันทร์ ต่อจากนี้ไป ความดีของเจ้าจะปรากฏให้ชาวโลกได้เห็นตลอดกาล พญากระต่ายดีใจมาก สัญญากับท้าวสักกะเทวราชว่าจะชักชวนให้สหายประพฤติธรรมตลอดไป
หากน้องๆชอบคลิปนี้ล่ะก็ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆเข้ามาชมกันเยอะๆนะ กดไลค์กด Subscribe ไว้ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Skybook Channel นะจ๊ะ
มาสร้างชีวิตให้เป็นมงคล มีความสุขล้นด้วยมงคลชีวิต ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิต สามสิบแปด ประการ
หนึ่งไม่คบคนพาล สองคบบัณฑิต สามบูชาบุคคลที่ควรบูชา สี่อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม
ห้ามีบุญวาสนามาก่อน หก ตั้งตนชอบเจ็ด เป็นพหูสูตรแปดมีศิลปะ
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
เก้ามีวินัย สิบมีวาจาสุภาษิต สิบเอ็ดบำรุงบิดามารดาสิบสองเลี้ยงดูบุตร
สิบสามสงเคราะห์ภรรยาหรือสามี สิบสี่ทำงานมีข้างคางสิบห้าบำเพ็ญทานสิบหก ประพฤติธรรม
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
สิบเจ็ดสงเคราะห์ญาติสิบแปดทำงานไม่มีโทษสิบเก้างดเว้นจากบาปยี่สิบสำรวมจากการดื่มน้ำเมา
ยี่สิบเอ็ดไม่ประมาทในธรรม ยี่สิบสองมีความเคารพ ยี่สิบสามมีความถ่อมตน ยี่สิบสี่มีความสันโดษ
ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
ยี่สิบห้ามีความกตัญญู ยี่สิบหกฟังธรรมตามกาลยี่สิบเจ็ดมีความอดทน ยี่สิบแปดเป็นคนว่างงาน
ยี่สิบเก้าเห็นสมณะ สามสิบสนทนาธรรมตามกาลสามสิบเอ็ดบำเพ็ญตบะ สามสิบสองประพฤติพรหมจรรย์
ลา ลา ลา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  ลาลาลา ลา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  ลาลาลา ลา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 มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
สามสิบสามเห็นอริยสัจ สามสิบสี่ทำพระนิพพานให้แจ้งสามสิบห้าจิตไม่หวั่นไหวในโลกธรรมสามสิบหก จิตไม่โศก
สามสิบเจ็ดจิตปราศจากธุลีสามสิบแปดจิตเกษม ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
มาสร้างชีวิตให้เป็นมงคล มีความสุขล้นด้วยมงคลชีวิต ท่องและจำเอาไป ใช้ให้เป็นนิจมงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
มงคลชีวิตสามสิบแปดประการ
ค่ะ เมื่อนักเรียนศึกษาเนื้อหาและดูคลิปจบแล้ว ให้นักเรียนอ่านหนังสือเพิ่มเติม จากหนังสือเรียน วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม หน้า สี่สิบสอง นะคะ นักเรียนต้องตั้งใจเรียนด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณครูต้องขอขอบคุณนักเรียน แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ